สวัสดีครับ สวัสดีแฟนสิงห์บลูทุกท่านนะครับ มาเจอกันในช่วงของ Blues Today ครับ ที่เราจะมาอัปเดตข่าวสารของเชลซีให้กับเพื่อนๆได้รับฟังกันนะครับ เมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาเนี่ยมีทั้งข่าวของเรนาโตเวกาแล้วก็ความเคลื่อนไหวอื่นๆที่น่าสนใจเนี่ยเดี๋ยวมาสรุปให้ฟังทั้งหมดในคลิปนี้นะครับ แต่ก่อนอื่นเลยครับ ขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีครับ อย่างเครื่องดื่มสิงห์เลมอนโซดาครับยูสุเลมอนโซดาแดงมะนาวโซดาบ๊วยเลมอนโซดาแล้วก็พิงค์เลมอนโซดาครับมีจำหน่ายแล้วที่ 7-Eleven นะครับแล้วก็ขอบคุณด้วยนะครับสำหรับทางด้านของมั่นใจฟันขาวเหงือกดี โชว์รอยยิ้มได้แบบเต็มที่เลยครับกับยาสีฟันสูตรเข้มข้น ใช้แค่นิดเดียวเท่านั้นนะครับดูแลสุขภาพเหงือกและฟันลมหายใจสุดคูลนะครับใครสนใจนะฮะยาสีฟัน Masterpiece Toothpaste นะครับก็สามารถแอดไลน์มาสอบถามได้เลยครับที่ @palm55 นะครับก็ใครอยากได้ยาสีฟันที่ลดคราบหินปูน ชาและกาแฟ หรือว่าสนใจผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับยาสีฟันอันนี้นะฮะสามารถสอบถามได้นะครับย้ำนะครับ @palm55 นะครับ ไปว่าหนึ่งข่าวที่น่าสนใจนะครับก็รวมข่าวเกี่ยวกับตลาดซื้อขายของเชลซีมีอะไรกันบ้างเริ่มกันที่ Daily Mail ครับรายงานบอกว่าความพยายามครั้งแรกของเชลซีในการดึงตัวมาร์เกฮีเนี่ยต้องหยุดชะงักลงครับเนื่องจากมีความกังวลเรื่องของค่าตัวครับโดยพาเลสเนี่ยตั้งค่าตัวเกฮีไว้ที่ประมาณ60ล้านปอนด์โดยแหล่งข่าวที่น่าเชื่อถือยืนยันว่าเชลซีเนี่ยพักความสนใจเกฮีเอาไว้ก่อนนะครับเว้นแต่ว่าค่าตัวของนักเตะจะลดลง นอกจากนี้ Daily Mail ก็บอกว่าเชลซีเนี่ยได้รับข้อมูลมาว่าค่าเหนื่อยของมาร์เกฮีเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 170,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ นอกจากนี้เดลติกก็บอกว่าตอนแรกเนี่ยชาโลบาไม่ค่อยเต็มใจที่จะกลับมาที่เชลซีครับเพียงเพื่อเป็นตัวเสริมของทีมในมาริสของทีมของมาริสกาอย่างไรก็ตามครับผู้อำนวยการกีฬาอย่างพอลวินสแตนลีย์และลอเรนซ์จวตแล้วก็มาริสกาเนี่ยได้โทรมาให้คำมั่นสัญญาว่าทางชาโลบาเนี่ยจะมีบทบาทสำคัญในทีมชุดใหญ่ที่สแตมฟอร์ดบริดจ์ในช่วงที่เหลือของฤดูกาลนะครับก็แสดงว่ายืนยันนะว่าจะมีบทบาทนะฮะซึ่งเดี๋ยวรอดูว่าจะเป็นอย่างนั้นหรือเปล่าขณะที่เลียมทูมี่จาก The Athletic ก็บอกว่ากรณีที่เชลซีเรียกชาโลบากลับมาเนี่ยหลายคนภายนอกมองว่านี่คือการยอมรับอย่างเงียบๆถึงความผิดพลาดในการวางแผนของวินสแตนลีย์และสจวตครับแต่ภายในสโมสรไม่ได้มองเหตุการณ์นี้เป็นความผิดพลาดแต่อย่างใดนะฮะคือมองว่า ไปผิดที่ปล่อยตัวออกไปคิดว่าไม่มีอะไรแต่สุดท้ายก็ต้องดึงตัวกลับมานอกจากนี้เลียมทูมี่ก็บอกว่าเทเวอร์ชโลบาและมาเรสกาเนี่ยเคยมีปฏิสัมพันธ์ที่ดีในช่วงแรกที่กุนซือชาวอิตาเลียนเข้ามาทำงานที่คอปแฮมเมื่อเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาซึ่งทำให้การตัดชื่อเขาออกจากทีมในการเดินทางทัวร์ไปปรีซีซั่นที่สหรัฐเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องที่น่าตกใจนะครับอย่างไรก็ตามการตัดสินใจดังกล่าวเนี่ยเป็นของภายในสโมสรโดยพิจารณาจากลำดับความสำคัญในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กของเชลซีนะครับพูดง่ายๆว่าตอนตัดชื่อออกเนี่ยมาเรสกาจะไม่เกี่ยวนะเป็นที่บอร์ดบริหารนะครับ ขณะเดียวกันครับเลียมทูมี่บอกว่าเอนโซมาเรสกาเนี่ยไม่ได้เชื่อใจโทซินอาดาราบิโอโยและอักเซลดิซาซี่ขนาดนั้นนะครับ นอกจากนี้เขาก็บอกว่าคาดว่าเชลซีเนี่ยจะเซ็นสัญญากับเซนเตอร์แบ็กรายใหม่ในตลาดซื้อขายช่วงซัมเมอร์ ซึ่งจะมีตัวเลือกในการเสริมทัพที่หลากหลายรวมถึงชื่อของมาร์คเกฮีด้วยนะครับ ขณะเดียวกันโรมาโน่บอกว่าไม่มีการติดต่อระหว่างยูเวนตุสกับเชลซีในดีลของดิซาซี่ถึงแม้จะมีหลายสื่อรายงานออกมานะครับยูเวนตุสมีเป้าหมายอื่นครับขณะที่ดิซาซี่เนี่ยได้รับความสนใจจากสโมสรในอังกฤษและคาดว่าจะย้ายออกจากเชลซีในเดือนมกราคมตามที่ได้รายงานก่อนหน้านี้ ขณะเดียวกันครับ CF Bayern เนี่ยก็รายงานครับเป็น breaking news เหมือนกันบอกว่าเชลซีเนี่ยกำลังเจรจาเพื่อคว้าตัวคาริมอเดเยมี่มาร่วมทีม ซึ่งนะครับก็มีรายงานครับบอกว่าแมตต์ลอบอกว่าเชลซีเนี่ยยังไม่ได้เริ่มการเจรจาคว้าตัวคาริมอเดเยมี่ในเดือนมกราคมหรือซัมเมอร์แต่พวกเขาได้ใส่รายชื่อนักเตะในตำแหน่งกองหน้าปีกที่ต้องการติดต่อไว้แล้วก็รวมถึงชื่อของมาติสแตลด้วยโดยอเดเยมี่เนี่ยอาจเป็นตัวเลือกในการยืมตัวหากดีลอื่นไม่ประสบความสำเร็จ นอกจากนี้ครับแมตต์ลอบอกว่าเดวิดมอยส์เนี่ยชื่นชอบเบนชิเวลและคานิชุกูเมกาซึ่งเอเวอร์ตันเนี่ยต้องการจะปล่อยนักเตะเพื่อเคลียร์โควต้ายืมตัวในประเทศออกไปก่อนโดยมีชื่อของโบรย่าและแจ็คแฮร์ริสันนะครับก็อาจจะต้องเคลียร์ squad ตัวเองแหละพูดง่ายๆเพื่อที่จะดึง ทางชิเวลกับชูเมกาไปนะฮะขณะที่โรมาโน่ก็รายงานครับดีลของคาซาเดยังไม่จบนะฮะบอกว่าโตริโน่เนี่ยเตรียมยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการนะฮะในการ ให้กับเชลซีครับเพื่อคว้าตัวคาซาเดมาร่วมทีมแบบถาวรโดยข้อเสนอนี้จะมีเงื่อนไขส่วนแบ่งการขายในอนาคตเป็นส่วนหนึ่งของดีลด้วยนะครับก็ทำท่าว่าตอนก่อนหน้านี้มีโตริโน่สนใจแล้วก็มีลาซิโอแล้วก็หายไปสุดท้ายกลับมาเป็นโตริโน่อีกก็ไม่รู้ว่าจะจบเมื่อไหร่นะแต่เชื่อว่ามกรานี้ย้ายแน่สำหรับคาซาเดนะฮะ นอกจากนี้ก็มีรายงานจากโรมาโน่บอกว่าไม่ใช่แค่ดีลการปล่อยตัวคาซาเดเท่านั้นครับเชลซียังถูกโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ติดต่อมาอีกครั้งในช่วง 24 ชั่วโมงที่ผ่านมาเกี่ยวกับเรนาโตเวกาทั้งสองสโมสรกำลังหารือเกี่ยวกับรูปแบบของดีลนี้ครับโดยเวก้ายังคงเป็นเป้าหมายอันดับต้นๆของบอร์ดบริหารดอร์ทมุนด์ ซึ่งแพทริกแบเกอร์ครับสื่อชื่อดังในเยอรมันเนี่ยก็บอกว่าดอร์ทมุนด์เนี่ยได้ยื่นข้อเสนอยืมตัวเรนาโตเวก้าพร้อมออปชั่นซื้อขาดแล้วนะครับอีกทั้งยอมตกลงจ่ายค่ายืมตัวและรับผิดชอบค่าเหนื่อยแบบเต็มจำนวนด้วยเพราะฉะนั้นก็มีแนวโน้มเหมือนกันนะฮะสำหรับเรนาโตเวก้านะครับ นอกจากนี้ก็เดลี่เมลรายงานบอกว่าไบรตันเนี่ยกำลังพยายามโน้มน้าวให้โทซินเนี่ยย้ายออกจากสแตมฟอร์ดบริดจ์ด้วยสัญญาถาวรภายในเดือนนี้นะครับ ขณะที่เดลี่เมลรายงานว่าถึงแม้ว่าแจ็คสันเนี่ยจะทำประตูไม่ได้ตลอด 5 เกมติดต่อกันของเชลซีที่หาชัยชนะไม่เจอเนี่ยแต่แจ็คสันเนี่ยก็ได้รับคำชื่นชมอย่างมาก ในทีมสำหรับบทบาทในการเป็นผู้นำ pressing เมื่อไม่มีบอลนะครับนี่ดวงดีนะคน แจ็คสันนี่คนหนุนหลังเยอะนะฮะขณะเดียวกันเลลี่เมลก็รายงานว่าเลียมดีแลบเนี่ยคือหนึ่งในกองหน้าที่เชลซีติดตามฟอร์มใกล้ชิดอย่างต่อเนื่อง นอกจากนี้ครับก็มีรายงานบอกว่าเฟเนบาเช่เนี่ยเป็นทีมที่ให้ความสนใจยืมตัวเจาฟิลิกมากที่สุดในเดือนมกราคมนี้ ขณะที่จูเลียโรลองส์ครับสื่อชื่อดังจาก ESPN ก็บอกว่าถ้าเอ็นคุนคูตัดสินใจไปบาเยิร์นเนี่ยเขาจะไม่ได้ลงเล่นตัวจริงก่อนแฮร์รี่เคนหรือจะมามูเซล่ารวมถึงเขาจะไม่สามารถสร้างอันตรายได้เท่ากับโอลิเซ่โคมองกานาบรีหรือว่าเลรอยซาเน่เขาจะย้ายจากการเป็นสำรองเชลซีไปเป็นสำรองที่บาเยิร์นแทนนะครับอันนี้ก็ถือว่า ถ้าแกพูดก็จริงก็ว่าก็เป็นไปได้นะครับเพราะว่าบาเยิร์นนี่เกมรุกก็โหดมากนะครับ ขณะเดียวกันโจโคครับก็ออกมาให้สัมภาษณ์เปรียบเทียบพาวเมอร์กับเมสซี่ครับเขาบอกว่าเมื่อคุณได้ดู พาวเมอร์เล่นเนี่ยคุณจะทำให้นึกถึงเมสซี่ผมไม่อยากโยนแรงกดดันไปให้เขาหรอกนะครับแต่เขาเล่นในจังหวะและความเร็วของตัวเอง ขณะเดียวกันก็มีรายงานจากมาก้าครับรายงานว่าเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนครับได้ตกลงย้ายไปเรอัลมาดริดเรียบร้อยแล้วโดยตอนนี้เหลือการตัดสินใจว่านักเตะจะย้ายตอนนี้หรือจะย้ายในช่วงซัมเมอร์นะครับก็เดี๋ยวรอดูนะว่าสุดท้ายจะได้ย้ายไปไหนนะฮะส่วนอีกคนหนึ่งที่มีข่าวเข้ามาล่าสุดก็คือเรื่องของวิลเลียนครับที่เป็นฟรีเอเย่นเนี่ยเขาบอกว่าวิลเลียนเนี่ยได้ถูกเสนอชื่อให้กับเอเวอร์ตันและอีกหลายๆสโมสรใน Premier League นะครับอันนี้รายงานจากแมตต์ลอนะครับแฟนเชลซีก็เชียร์กันใหญ่นะครับว่าอยากจะได้ ทางด้าน นักเตะคนนี้มาร่วมทีมนะครับแต่ดูแล้วน่าจะยากนะฮะส่วนอื่นๆเนี่ยที่เหลือเนี่ยก็มีการประกาศอย่างเป็นทางการสำหรับคาวิชาคาวารัชเคเลียครับกับการอำลานาโปลีนะอันนี้เป็นรายงานเป็นการประกาศอย่างเป็นทางการจาก Instagram ของทีมนะครับ ที่เหลือเนี่ยมีรายงานจากสื่อในอุซเบกิสถานเลยครับรายงานว่าอับดุลโคเดียคูซานอฟครับก็กำลังเดินทางไปที่แมนเชสเตอร์ซิตี้หลังจากดีลเนี่ยเรียบร้อย complete แล้วนะครับ ที่เหลือเนี่ยก็มีรายงานว่าดอร์ทมุนด์เนี่ยให้ความสนใจที่จะเซ็นสัญญากับมาคัสแรดฟอร์ดเพื่อมาแทนที่ดอนเยลมาเล่นนะครับโดยที่ เควินชาเดอร์นะครับกองหน้าของเบรนท์ฟอร์ดเนี่ยก็เป็นเป้าหมายของโบรุสเซียดอร์ทมุนด์เช่นกันนะครับ ขณะที่เดวิดออนสตีนครับรายงานว่าเบนจามินเชชโก้ครับนี่กองหน้าของ ทาง อาร์เบไลป์ซิกซึ่งล่าสุดเนี่ยโดนใบแดงด้วยนะครับในเกมนั้นล่าสุดเป็นเหลืองแดงเนี่ยก็ไม่อยากที่จะย้ายออกจากทีมในเดือนนี้นะครับก็มีการเจรจาพูดคุยกับอาร์เซนอลนะแต่ว่าดูเหมือนว่าอาร์เบไลป์ซิกเนี่ยไม่ต้องการที่จะขายกองหน้ารายนี้ออกจากทีมนะครับ ที่เหลือก็มีเบนจาคอบรายงานว่าอัลฮิลาลเนี่ยต้องการเซ็นสัญญาคว้าตัวโมเมดซาร่านะฮะเพื่อที่จะเล่นในรายการฟีฟ่าคลับเวิลด์คัพ นอกจากนี้ครับก็เอโบลานะครับสื่อชื่อดังจากโปรตุเกสรายงานว่าไบเยิร์นมิวนิกเนี่ยต้องการคว้าตัวอุสมานเดียมองเด้ครับมาร่วมทีม นะฮะก็อุสมานดิออโมเดนี่เคยมีข่าวกับเชลซีด้วยเขาบอกว่าตอนนี้บาเยิร์นเนี่ยได้เริ่มการเจรจาติดต่อกับสปอร์ติ้งลิสบอนเกี่ยวกับเรื่องนี้แล้วนะครับก็ไม่รู้ว่าเป้าหมายที่เชลซีเล็งกองหลังเซนเตอร์ดาวรุ่งเนี่ยอาจจะมีชื่อเขาด้วยหรือเปล่านะครับที่เหลือก็สปอร์ตครับสื่อชื่อดังจากสเปนรายงานว่าสเปอร์และก็เวสต์แฮมเนี่ยกำลังที่จะเปิดศึกในการเซ็นสัญญากับอันซูฟาติโดยที่บาร์เซโลนาต้องการที่จะให้นักเตะย้ายทีมนะเพื่อเปิดโอกาสในการคว้าตัวมาคัสแรดฟอร์ดมาร่วมทีมนะครับ ที่เหลือก็ Sky Sport ครับรายงานบอกว่านาโปลีเนี่ยก็มองอเลฮันโดกานาโชครับเป็นตัวแทนของคาวิชาคาวารัชเคเลียโดยที่แมนยูไนเต็ดต้องการค่าตัวที่70ล้านยูโรนะครับ ที่เหลือก็ดูแล้วอื่นๆเนี่ยข่าวก็ไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่นะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นข่าวตลาดซื้อขายซึ่งถ้าบางอันอันไหนที่เป็นลือเนี่ยผมขออนุญาตตัดออกไปแล้วกันมีเรื่องของ The Times รายการว่าวิกเตอร์ริสครับที่เคยมีข่าวกับเชลซีเนี่ยได้อำลาเพื่อนร่วมทีมพาไมรัสเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ใกล้ย้ายมาร่วมทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้ด้วยค่าตัว 29.5 ล้านปอนด์ ส่วนดีลของโอมามามุชเนี่ยแมนซิตี้เนี่ยได้ทำการตกลง เงื่อนไขทุกอย่างเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับบรรลุข้อตกลงกับไอทรัคแฟรงก์เฟิร์ตและในการเซ็นสัญญากับโอมามามุชนะครับก็เป็นรายงานจากฟราบิสฮอว์กินก็เท่ากับว่าแมนซิตี้เนี่ยจะได้ทั้งโอมามามุชแล้วก็จะได้ไอ้นักเตะอุซเบกิสถานด้วยโอ้ชื่อยังจำไม่ค่อยได้เลยนะครับอ่ะนี่เป็นข่าวที่นำมาฝากกันนะฮะน่าจะครบถ้วนขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามถ้ามีข่าวเพิ่มเติมในช่วงเช้าเนี่ยก็ ผมแนะนำให้ไปไถฟีดใน Facebook ของปาล์ม3บาท5บาทในนั้นก็จะมี ข่าวที่อัปเดตนะครับขอบคุณมากๆครับเจอกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ